สวัสดีค่ะ แป๋ม ศศิกา ลี้ตระกูลค่ะ A ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก เรากับเคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอ เธอห่างหายไปคิดจะลืมยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเธอ ไม่เข้าใจ
เอ่อ
มองหน้าก่อน
มันจะมีช่วงที่มันเป็นโน้ตยาวอะครับ แล้วก็แต่คำพูดบางคำมันต้องปิดคำด้วยใช่ไหมเมื่อเมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอ ปิดกันใช่ไหมแต่เมื่อไรที่อยู่ใกล้เธอ ฉันรู้สึกเข้าใจความแตกต่างไหมมันจะมีเธอ คือจะให้มันเป็นสไตล์ก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วปิดไว้สักหน่อยปุ๊บแล้วก็ค่อยเอื้อนต่อไป เมื่อไรที่อยู่ใกล้เธอ ฉันรู้สึกเราก็เคลิ้มไป ปิดไปก่อนนะมันก็จะเป็นไป เงี้ย
พูดอีกอ่ะ
พูดอีกอ่ะ
ใช่โน้ตมันค่อนข้างยาวใช่ไหม
ไป เพราะเราไม่รู้ไปนะ
ไปมันคือปะ R E ไป
แล้วก็เออแล้วก็มีมีตอนท้ายๆของทำนองของเพลงอ่ะเพี้ยนนิดหนึ่ง
ไป E
work เออบางทีพอเราอินไปกับเพลงปุ๊บบางทีเราก็ไม่ได้ยินโน้ต ทำนองบางทำนองเนาะ
ก็คล้ายๆคล้ายๆเรื่องเมื่อกี้ก็ก็เหมือนเป็นโหมดนักร้องมาก่อนนะคะนิดเดียวอันนี้นิดเดียว ค่ะเป็นการบ้านเพิ่มเรื่องเอ่อคิดเหมือนเนื้อร้องอ่ะการเล่าเรื่องเป็นคล้ายๆกันที่ที่ว่าร้องแล้วมันเปลี่ยนอ่ะร้องแล้วมัน
การเล่าเรื่องใช่ไหม
ขนลุกขึ้นอ่ะอืมทำให้คนดูรู้สึกอย่างนั้นเริ่มจากที่เรารู้สึกก่อนอาจจะรู้สึกแล้วแหละแต่ว่าลองเพิ่มอีกนิดนึงมันมันมีเลเวลของมันค่ะ
เสียงพอดีขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
พี่กบ
น้องน้องแปมลองพูดพูดเนื้ออย่างเดียวดิ
พูด
พูดทั้งท่อนเมื่อกี้
เมื่อไหร่ที่อยู่
อะอะอะใครเสียงดัง เพราะว่าคุณครูเสียงก็หายเหมือนกันนะคะเพราะตัวอีกยาวเลยนะ เงียบๆหน่อยอะ
พูดเลย
เมื่อไหร่ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึกเรากับเคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคยแต่พอเธอห่างหายไปคิดจะลืม ยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเธอไม่เข้าใจ
อ่าเป็นประโยคไหม เดี๋ยวร้องแบบเนี้ยเอาใหม่เร็ว
ร้องใช่ไหมคะ
ใช่
ร้องหรือพูด
แต่มันควรจะพูดเป็นประโยคคล้ายๆอย่างเมื่อกี้เพราะตอนเมื่อกี้มันร้องมามันเหมือนห่วงร้องห่วงร้องเอามองคนมองคนมันยังหมวดยังมา เออเนอะลองดู
เมื่อไร ที่อยู่ใกล้ ฉันรู้สึก เรากับเคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย
เอาอีก
แต่พอ
ตาม
เธอห่างหายไปคิดจะลืมยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเธอ ไม่เข้าใจ
เออ แล้วเมื่อกี้ไม่ร้องอย่างนั้น
สังเกตไหมว่า
แล้วเมื่อกี้ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
สังเกตไหมมันเปลี่ยนโหมดตรงไหนมันสีหน้ามันมีอารมณ์อินไปกับเพลงด้วยในจุดหนึ่งแต่เมื่อกี้มันคือเปิดมาแบบลันลาก่อนใช่ไหม
โหมดนักร้องโหมดนักร้องเกินไป
เออมันเลยแบบมันมีความรู้สึกปนเข้ามาอยู่ด้วยเวลาเราร้องใช่ไหมแต่ในครั้งแรกมันมันมีพยายามจะรู้สึก ใช่ไหมมันแตกต่างกันสีหน้ามันแสดงออกมาให้เห็น
กี้ทำอะไรอ่ะเอาจริงๆหรือว่าก็แค่ร้องดังขึ้น
ก็มันก็พอครูให้พูดเป็นประโยคค่ะหนูก็เริ่มมีการ
งั้นกรุณาทำเลยเสียงออกมาคนละเรื่องแสดงมันก็ดูโฟลว์กว่าเดิม
อืม
ดีกว่าเยอะเลยเสียงไปถึงนู่นเลยเนาะ เงอะ
ครับ
<laughs> อย่างนี้ดีกว่าเยอะเลยเอาแบบนี้เวลาออดิชั่น อืม
ขอบคุณค่ะ